ในวันอากาศแจ่มใส บนท้องฟ้ามีแสงอาทิตย์ลอดผ่านก้อนเมฆ สายลมเย็นพัดโชย ใบไม้พลิ้วไหว ดอกไม้นานาพันธุ์ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ่อน้ำเล็กๆที่อยู่กลางป่า และริมบ่อน้ำนั้นเอง มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไข่กำลังจะเกิดขึ้น
กาบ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  วันนี้แล้วสินะที่ลูกเป็ดของฉันจะได้ออกมาจากไข่และผจญภัยในโลกกว้าง ว่าแต่ลูกเป็ดที่อยู่ในไข่พร้อมจะออกมาหรือยังนะ
พร้อม ฮ่าฮ่า
ถ้าพร้อมแล้ว ลูกเป็ดสะบัดขา
อะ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 
ลูกเป็ดสะบัดปีก
โอ้
ลูกเป็ดส่งเสียงร้องกาบกาบกาบพร้อมกันหนึ่งสองสาม
กาบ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 
สุดยอดเลย ถ้าพร้อมขนาดนี้แล้วล่ะก็ ออกมาจากไข่กันเถอะ
ฮู้
ลูกเป็ดเจาะเปลือกไข่จนแตกเป็นรู ค่อยๆแหวกเปลือกไข่ออก
อะ
แล้วก้าวขา
อี
ออกมาจากเปลือกไข
อึ บ่ อึบ
ว้าว สำเร็จ ทั้งแม่เป็ดและลูกเป็ดต่างปรบมือดีใจ ลูกเป็ดค่อยๆนั่งลง เตรียมพร้อมสำรวจโลกกว้าง
ฮ่า
ลูกแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย น่าจะพร้อมออกไปผจญภัยแล้วล่ะสิ
เย้
แต่ถ้าลูกๆจะออกไปกันเอง แม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้
อ้าว อืม
ถ้าอย่างนั้น แม่จะให้แผนที่นำทางลูกๆเก็บไว้ติดตัวก็แล้วกัน
เย้
แผนที่ของแม่เริ่มบอกตั้งแต่สถานที่นี้คือริมบ่อน้ำ
ว้าว
ถัดไปเป็นทุ่งหญ้ากว้าง
โอ้
ถัดออกไปเป็นชายทะเล
ว้าว
ต่อด้วยป่าใหญ่
ฮ่า
และสุดท้ายคือบนท้องฟ้า แล้วจึงวนกลับมาถึงริมบ่อน้ำดังเดิม
เย้
แม่มีเวทมนต์วิเศษที่จะพาลูกไปยังสถานที่ต่างๆในแผนที่
อืม
ลองท่องตามนะ
ค่ะ
ตะแลกแตกต๊อก
ตะแลกแตกตอก
ตะล็อกต๊อกแตก
ตะล็อกตอกแตก
ด็อกแดกเดินทาง
ดอกแดกเดินทาง
ใช่แล้ว ลองเอาใหม่ทั้งหมดเลยนะ
เย้
ตะแลกแตกต๊อกตะล็อกต๊อกแตก
อะ
ด็อกแดกเดินทาง
ตะแลกแตกตอกตะล็อกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
เก่งมากจ้า
เฮ้
ต่อไปขอให้กระทืบเท้าตามจังหวะพูดไปด้วยนะ เราจะได้มีพลังในการเดินทาง
ฮ่า
ลองทำกันนะ หนึ่ง สอง สาม
ตะแลกแตกตอกตะล็อกตอกแตกดอกแดกเดินทาง
แข็งขันมากจ้า
อืม
เอาล่ะ โชคดีนะจ๊ะลูกแม่
อืม
ลูกเป็ดโบกมือลาแม่เป็ด
เฮ้
แล้วท่องเวทมนต์วิเศษ
เฮ้
พร้อมกระทืบเท้าไปพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง สาม
ตะแลกแตกตอกตะล็อกตอกแตกดอกแดกเดินทาง เย้
แล้วลูกเป็ดจึงก้าวเข้าอุโมงค์ลัดเลาะไปตามทาง
อืม